สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับผมน้าชิตนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาปลูกต้นไม้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ปีใหม่นะครับ ยังอยู่ในช่วงของภาวะโรคระบาดโควิดนะครับ ก็ต้องเตรียมความพร้อมนะครับ แต่วันนี้ก็อยู่ในบริเวณสวนยางนะครับ ก็ไม่มีใครขออนุญาตเอาแมสออกนะครับ เพื่อนๆ วันนี้ต้นไม้ที่ผมจะพาเพื่อนๆมาปลูกด้วยกันนะครับ ก็มีต้นมังคะหรือแมงค่านะครับ ที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่นี้เป็นต้นขนาดเล็กนะครับ ต้นนี้ ต้นมังคะนั่นเองนะครับ มังคะไว้กินยอดได้นะครับผม ส่วนอีกต้นหนึ่งครับ อีกแบบอีกพันหนึ่งที่จะพาเพื่อนๆมาคือต้น Apple Star นะครับ ที่สวนก็ปลูกไปแล้ว3ต้นนะครับ วันนี้ก็พามาเพิ่มอีก4ต้นนะครับ จะมาปลูกเพิ่มนะครับ บอกเพื่อนๆนิดนึงนะครับ ต้นนี้ มังคะนะครับ เวลาเราจะกินนะครับใช้บริเวณยอดอ่อนนะครับ ยอดอ่อนแต่ไม่ใช่ขนาดนี้นะ มันจะเยอะใหญ่เลยขนาดนี้นะครับ เวลาทานเข้าไปก็จะมีรสเปรี้ยวอมฝาดนิดนึงนะครับ จะมีรสชาติอร่อยนะครับ เป็นไว้เป็นผักเหนาะได้นะครับ ครั้งก่อนเนี่ยที่ผมมาปลูกไว้2ต้นแล้วนะครับ2ต้น แต่ว่ามันก็ยังไม่ค่อยโตนะครับ ครั้งที่แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูนะครับ ที่เคยปลูกไว้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปปลูกด้วยกันเลยนะครับ ตามไปเลยครับ เพื่อนๆครับ อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับ ว่าครั้งที่แล้วผมเคยมาปลูกไว้2ต้นนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับ มาดูใกล้ๆเลยครับ นี่คือปลูกไว้แล้วนะครับ เพื่อนครั้งก่อนก็ ทีนี้ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งฮะที่ คุณแม่เล่าให้ฟังนะครับ โดน สัตว์แถวนี้ครับคือวัวนะครับ กินไปยอดไปรอบหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าการเจริญเติบโตก็จะชะงักลงนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะปลูกเพิ่มนะครับ อีกต้นหนึ่งใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวไปอยู่อีกต้นหนึ่งครับ ที่เราปลูกไปพร้อมกันต้นนี้นะครับ ต้นที่2ตามมาเลยครับ ครับนี่ก็อีกต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่2ก็เหมือนกันนะครับ ตอนแรกที่ผมปลูกไว้2พร้อมกัน2ต้นนะครับ กับต้นก่อนหน้า ก็วัวนะครับของเพื่อนบ้านนะครับ ก็ได้มา กินยอดไปนะครับ ก็รสชาติอาจจะถูกปากหรือไม่ถูกปากนะครับ ก็หยุดการเติบโตไปเยอะเลยนะครับ ทีแรกคิดว่าจะตายนะครับ ตอนฟังจากที่แม่บอกทีแรกผมคิดว่าจะตายแล้วนะครับ ไม่เห็น เดี๋ยววันนี้จะปลูกไปอีกต้นนะครับ ที่ใกล้ๆกันบริเวณโน้นนะครับ ตามมาเลยครับ ก็ระยะกันห่างกันประมาณจากประมาณ2เมตรกว่า3เมตรนะครับ ปลูกได้เลย เตรียมอุปกรณ์มาแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็เอาจอบมาเลยนะครับ มาปลูกด้วยกันนะครับ ต้นนี้ผมไปเอาได้พันธุ์มาจากที่อำเภอปากพนังนะครับ ให้ อยู่ในวัดนะครับ ไปขอหลวงพ่อมานะครับ <laughs> บอกเป็นของวัดเป็นของ แล้วก็ไปขอหลวงพ่อที่วัดมานะครับ ท่านก็ใจดีนะครับ คือเป็นคุณพ่อผมเองนะครับ <laughs> ท่านบวชอยู่แล้วก็ไปขอต้นให้แกช่วยเพาะต้นกล้าไว้ให้นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวขุดดินกันเลย เตรียมหลุมนะครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับโอ้โหพอดีดินมันนิ่มนะขุดง่ายมากเพราะว่าเมื่อกี้นะครับก่อนหน้านี้ประมาณชั่วโมงก็ ฝนเพิ่งตกไปนะครับตอนนี้ก็ยังครึ้มๆอยู่นะไม่แน่ใจว่า มันจะตกอีกไหมนะครับแต่ก็จะมีรากนะครับ รากของต้นยางพารานะครับหรือไม้อื่นอยู่นะใกล้ๆแต่ก็ไม่ยากนะครับขุดไปนิดเดียวเอง ประมาณสัก20ไม่ถึง30เซนนะครับก็พอแล้ว โอเคแค่นี้เองครับผม ครับ ต้นมันก็โดนฝนมาง่ายๆครับ แต่ดินมันจะแน่นหน่อยครับเพราะดินมันตอนนั้นเป็น เตรียมไว้หลายเดือนแล้วนะครับรากมันก็ แน่นนะครับเทไม่ออกมานะครับ ต้องอาศัยใช้มือเอา ทนนะครับเป็นต้นไม้ที่ทน เป็นดินเหนียวด้วยครับ นี่โอเค ก็ รากก็มีนะ รากอ่อนนะ ก็สวยอยู่นะครับ <laughs> วางไปเลยครับเพื่อนๆไม่ต้องซีเรียสอะไรนะไม่ต้องรองก้นหลุม พวกปุ๋ยอะไรนะครับไม่ต้องเลยนะครับ ปลูกไป ช่วงนี้ก็เป็นช่วง หน้าฝนนะครับปลูกดินยัง แฉะอยู่เพิ่งหยุดตกไปเมื่อกี้เองไม่ต้องห่วงเรื่องว่า ขาดน้ำอะไรนะครับ ปลูกทางใต้นี่ที่นครก็ไม่ต้องห่วงเรื่อง ฝนเท่าไหร่นะเรื่องน้ำการรดน้ำ <coughs> ปลูกแล้วก็เดี๋ยวเรา ใช้เท้าเหยียบอีกสักหน่อยนะฮะ ก็ปักไม้ไว้ถือว่าก็โอเคแล้วนะครับ เหยียบ ให้มันแน่นอีกสักนิดนึงนะครับ อันนี้นะครับ นี่เอาไม้มาปักไว้ นิดนึงนะเผื่อ วันหลังเวลามีการตัดหญ้าหรือว่าใครมา ตัดหญ้าหรือว่าฉีดยาอะไรพวกนี้นะครับก็จะได้รู้ว่ามีต้นไม้เราอยู่นะครับก็ปักไม้ไว้นิดนึงนะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับการปลูก ต้นมังคะนะครับก็เดี๋ยวอีกสัก 3-4 เดือนนะครับเพื่อมันอยู่ต้นแล้วก็ เติบโตกว่านี้ก็จะอัพคลิปเพิ่มเติมนะครับให้เพื่อนได้อัปเดตกันนะครับว่าต้นที่เราปลูกมี โตขึ้นขนาดไหนนะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับเพื่อนๆ คอยชมนะครับติดตามกันไว้นะครับ ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ รักษาสุขภาพดูแลตัวเองเรื่องโควิดด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มาทางใต้ผมก็ครบ3 เข็มแล้วนะครับเรื่องการฉีดวัคซีนนะครับ ก็ป้องกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ